เขาบอกว่าอาหารไทยถ้าอยากให้มันดูคลาสสิกดูมีมูลค่าเพิ่มมีมนต์ขลังเนี่ยผมใช้รองด้วยเขียงไม้เก่าๆครับ
อืม
มันทำให้อาหารไทยแบบดูแล้ว
ขลัง
ขลังน่าสนใจขึ้นอันนี้คือเป็นวิธีการคิดนะครับ
อ่า ครับเช่นเดียวกับอันนี้ก็คือว่าอันนี้อาจเป็นบริษัทที่รับผลิตอาหารแช่แข็งในเมืองไทย
อ่า ใช่ใช่
บริษัทหนึ่งแต่เมื่อเขามีบรรจุภัณฑ์แบบนี้ก็ทำให้การขายง่ายขึ้นอย่างเช่นข้าวผัด
ครับ อืม
แบบนี้ก็สามารถที่จะขายได้ง่ายเมื่อมีการเอาสีต่างๆมาอยู่ในรูปแบบนี้เช่นกัน
ครับ ครับอันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับคือคำว่าข้าวผัดเนี่ยมันแปลว่ามันมีการผัดแล้วมันมีสีเยอะมาก
ครับ
นะครับเขาบอกว่าถ้ามีสีเยอะแล้วเนี่ยเราจะใช้ภาชนะสีอะไร
อืม
นี่ก็เป็นคำถามถัดมาเพราะว่าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวพระเอกตัวนี้เป็นตัวพระรอง
เพื่อน อ่าครับ
ฉะนั้น ถ้าสีเยอะแล้วเนี่ยเราต้องใช้สีที่หยุด ฉะนั้นสีที่หยุดได้คือสีน้ำตาล
อืม
สีเทา
ก็คือดึงมาลงมาหน่อยนึง
สีดำ ครับเพื่อ
เพื่อ
ไม่ให้ไปรบกวน
ทำให้ตรงนี้เด่นขึ้น
ถูกต้องนี่คือเป็นวิธีคิดที่เหลือก็เหมือนเดิมฮะนี่คือเป็นวิธีคิดที่เบสิกที่สุด
อืม อืม
ธรรมดาที่สุด
ครับดังนั้น
นะครับ
คุยรู้เหมือนว่าบรรจุภัณฑ์มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งกับการที่ทำให้สินค้าประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเหมือนกันเนี่ยเราก็ทำข้าวผัดเหมือนกันทำน้ำส้มเหมือนกันทำไมบรรจุภัณฑ์จึงมีความจำเป็น
ก็เนื่องจากว่าคือเดี๋ยวนี้คนซื้อสินค้าก็เหมือนเรานะคือคล้ายๆว่าเราก็คือมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกบริโภค
อืม
เพราะว่านี่เป็นประเทศเสรีทางการค้า
ครับ
ฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่มีเรื่องของดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแปลว่าดีไซน์จะทำให้สินค้าเนี่ย ได้รับการยอมรับที่ เร็วขึ้นและ
อืม
ผู้ประกอบการใช้ระยะเวลาในการทำให้สินค้าประสบความสำเร็จใช้ระยะเวลาน้อยลง
อืม
มันไม่มีอย่างอื่นที่จะต้องไปแข่งขันเรื่องของแข่งเรื่องราคาแข่งเรื่องต้นทุนแข่งเรื่องอะไรก็ตามแล้วมันไม่มีอะไรที่ จะต้องแข่งแล้วอ่ะ
เพราะทุกคนในตลาดเหมือนกันหมด
ถูกต้องครับ
คุณภาพเหมือนกันราคาก็ไม่ต่างกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นการที่คุณมีดีไซน์มันจะทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าตัวเองได้อะไรมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
ใช่ครับแต่ว่าในคำว่าดีไซน์
อืม
มันจะต้องมีคำว่าวงเล็บคือดีไซน์ที่เป็นสากลด้วยนะ
อืม
เพราะว่าผมเท่าที่ผมดูเนี่ยบางคนดีไซน์ยาวไปหมดเลยสุดท้าย
อืม
ก็หาบทสรุปไม่ได้แต่ดีไซน์ที่เป็นสากลคือถ้าเรากำลังทำธุรกิจอาหาร เบื้องต้นคือจะต้องทำให้อาหารสวยก่อนมันถึงอยากจะทำให้อยากกิน
อืม
แค่นั้นเอง
อืม ครับซึ่งการที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทต้องเริ่มต้นจากอะไรต้องทำงานร่วมกันระหว่างผู้ผลิตอาหารกับคนออกแบบดีไซเนอร์ผลิตภัณฑ์ด้วยไหมครับ
ถูกอย่างผมเนี่ยคือสามารถทำงานที่มองเห็นภาพกว้างได้หมดผมก็ยกตัวอย่างลูกค้าที่มาใช้บริการผมนะครับเขาก็บอกว่าสินค้าเขาคืออะไร ยกตัวอย่างอย่างน้ำผลไม้ยี่ห้อชบาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าลูกค้าเขาเนี่ย จะมีกลุ่มแบบว่าตะวันออกกลางเยอะทีเนี้ยเขาก็อยากจะให้สินค้าของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับ
อืม อืม
ก็คือนำดีไซน์เข้ามาผมก็เลยไปนำเสนอว่า
อืม
อย่างนี้ดีไหมผลไม้ที่ผมเห็น packaging ในเมืองไทยเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็น ลูกผลไม้เป็นลูกๆนะครับผมก็บอกว่า
อืม
เอาอย่างนี้ดีไหมเอาผลไม้นะใส่ในแก้วแก้วใสนะ
อืม อืม
แล้วก็ผลไม้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นส้มสับปะรด
อืม อืม
องุ่นหรืออะไรก็ตาม ทิ้งลงในแก้วหมดเลย
อืม
นี่ก็เป็นวิธีการ
ก็คือสร้างความรู้สึกว่านี่คือน้ำผลไม้ที่มาจากผลไม้แล้วอยู่ในแก้วก็คือต้องมีการ
ใช่ เนื้อ คุณได้กินเนื้อเต็มเต็ม
ก็คือเป็นการก็ต้องเป็นการสร้าง story ที่ผู้บริโภคเห็นแล้วเชื่อมโยงระหว่างผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์กับของที่เขาจะสัมผัสได้เช่นกัน
ถูกต้องครับคืออย่าทำอะไรให้มันเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
อืม อืม
ให้เป็นอะไรที่แบบ basic ธรรมดาเรียบง่าย
อืม ไม่ต้องมาเขียนว่าโอ้โหมีวิตามินอะไรมากมายไม่จำเป็น
คือ เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคฉลาดจะตายครับคุณธีรัตน์เขารู้อยู่แล้วว่ากินอันนี้แล้วเขาจะได้อะไร
อืม อ่า
เขารู้อยู่แล้ว
ไม่ใช่โอ้โหบางทีจะมีวิตามินมีสารต่างๆมากมาย
แล้วสิ่งไอ้ที่ใส่เข้าไปนะรู้ไหมครับบางทีนะมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นโลโก้มันมีแม่สีเยอะมากเลย
มันก็ไปรบกวนสายตาอีก
มันเป็นใช่มันเป็นสร้างบั่นทอนรูปอาหารให้จากสวยแล้วไม่สวยเลย
อืม
ผมอยากจะบอกผู้ประกอบการว่าความจริงแล้วเรากำลังขายอาหารเราต้องทำให้วัตถุดิบอาหาร
อืม
น่ากิน
ครับ
ที่เหลือเป็นแค่ส่วนประกอบหรือเติมเต็มเท่านั้น
ประกอบ อืมครับขณะเดียวกันคุณขาวก็ได้ทำให้กับสินค้าตัวนี้นั่นคือโอบองแปงซึ่งจะได้เป็นแบรนด์จากต่างประเทศ
ใช่ใช่ ครับ แบรนด์จากอเมริกา
มาจากอเมริกา
ใช่
ทำไมเขาไม่เอาสิ่งที่เขาใช้ในอเมริกามาใช้ในเมืองไทยเลยแต่นี่คือคุณขาวเป็นคนทำแม้แต่ถ้วย
ทุกอย่าง
ดีไซน์หรือกราฟิกทั้งหมดเพราะอะไรครับ
ครับ คือจริงๆแล้วสินค้าที่เป็นโอปแปงมันเป็นแฟรนไชส์เนาะจากอเมริกาคือธุรกิจนะครับเวลาเขามาจากที่บริษัทแม่เขาก็จะ
ครับ
รักษาคอนเซปต์อยู่
อืม
ส่วนหนึ่งนะ
อืม
และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวเข้ากับภูมิภาคที่เขาไปตั้งการทำธุรกิจอยู่ที่นั่นอย่างตัวอย่างที่เมืองไทยนะครับเขาก็จะต้องเรียนรู้ว่าเขาจะใช้วัตถุดิบอะไรมาทำอาหาร
อืม ครับ
เราจะต้องพัฒนาสิ่งที่เป็นสินค้าที่อยู่ในไทยให้ดีไซน์ที่เป็นสากลและขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามทำให้สินค้าที่เป็นสากลยังคงความแข็งแกร่งเยอะยิ่งขึ้นไปอีก
อืม ครับ
นั่นเป็นการเขาเรียกหาทางออกร่วมกัน
อืม
นะครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่ามีช่วงหนึ่งทางโอวังแปงก็ rebrand ตัวเองเป็นร้านสีเหลืองๆก็เลยมาเป็นแก้วสีเหลืองได้ป่ะครับหรือไม่เกี่ยว
ครับ ตอนนี้ก็มีเหลืองมีฟ้ามีเหลืองมีฟ้าแต่ว่าตอนนี้คือถ้าเป็นร้านอาหารที่อเมริกานะครับคือคนฝรั่งเนี่ยพอพูดชื่อเมนูอย่างเบเกอร์อะไรอะไรเนี่ย
มีฟ้าอ่าฮะ ครับ
เขาอ่านชื่อแล้วเขาจะเข้าใจเลย
อ่า
อย่างเวลาเราไปที่ร้านอาหารโอปองแปงแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเวลาอ่านชื่อแล้วเนี่ยบางทีเขาสื่อสารก็ยัง
อ๋อเพราะว่ามันเป็นเมนูฝรั่งมันมีแซนด์วิชมีเบเกิลมีขนมปังหลากหลายอ่าอ่า
ไม่รู้ มีเบเกอรี่มี ใช่วิธีที่สื่อสารสำหรับคนไทยนะคือง่ายเข้าไว้
อืม
ก็คือขึ้นรูปเลยถ้าขึ้นรูปปั๊บรูปสวยฉันจะเอาเมนูนี้ฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้
อืม แบบนี้ อ่า
มันทำให้การขายง่ายง่ายการตัดสินใจซื้อเร็ว
อืม
แล้วก็ทำให้ยอดเนี่ย
พุ่งเพิ่มขึ้นเพราะคนเข้าใจสินค้าอ่า
เพิ่ม เยอะมาก ถูกต้องฮะสื่อสารง่าย
เพราะฉะนั้นอย่างหน้าที่อย่างคุณขาก็คือว่าเราต้องทำยังไงที่ให้สินค้าเหล่านั้นโดดเด่นออกมาด้วยความที่ตัวเองมีความรู้เรื่องอาหารมาตั้งแต่เด็ก
ๆครับ
และชอบถ่ายรูปด้วยก็เลยมา เป็น
ทำหนังสือ
หนังสือเกี่ยวกับอาหารต่างๆเหล่านี้
เทคนิคในครัว
เทคนิคในครัวอันนี้เป็นหนังสือที่เห็นว่าได้รางวัลระดับโลกมาแล้ว
ใช่หนังสืออันนี้เผอิญเป็นเรื่องของ Good Idea Kitchen นะครับ Good Idea Kitchen เนี่ยคือผมเป็นคนที่ชอบเรื่องครัวอยากจะเอาเรื่องของเทคนิคการถนอมอาหารการเก็บอาหารที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
นะและเป็นภูมิปัญญาไทยแต่อยากจะนำเสนอให้ดูสวยงามเป็นสากล
ครับ
ก็เป็น food stylist ก็เลยแบบว่า ถ่ายรูปให้สวย
อืม
ถ่ายรูปให้สวยแล้วก็เล่าเรื่องนะครับมันก็คือเป็นเทคนิคในครัวง่าย
อืมก็คือว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เป็นเทคนิคที่แม่บ้านบางคนรู้อยู่แล้วว่าจะล้างผักอย่างไรจะ อย่างเช่นล้างเห็ดอย่างไรให้สะอาดโดยไวอะอย่างนี้เป็นต้นหน้านี้ก็เท่ากับว่าคุณขาก็รู้วิธีการแต่ว่าก็ต้องมาจัดรูปแบบหน้าตาของการถ่ายทำออกมาว่าจะต้องอยู่บนภาชนะอะไรอยู่บนทำไมต้องมีผ้าแบบนี้ขึ้นมาด้วย
ๆครับ ครับ ครับก็ต้องสื่อสารนะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือว่า ล้างผักยังไงก็คือว่าโอเคมันมีล้างเห็ดขอโทษทีล้างเห็ดก็จะมีเห็ดเยอะแยะเลยนะครับก็คือทีนี้เราเพลินเห็ดเนี่ยสีมันไม่มีสีไม่น่าสนใจเราก็ต้องหาสีที่เป็นผ้าลินินมารอง
อืม
เพื่อให้ทำให้มันดูสนใจทีนี้สีเขียวคู่กับสีส้มก็ต้องเป็นการ
อืม
two-tone แล้วก็เจาะเทคขาว
อืม
นะครับ แล้วก็อันนี้คือเขาเรียกว่าเปิดหน้าคู่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการถ่ายทีเดียวเลยนะครับถ่ายทีเดียวเลย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีการทำ mock up artwork เรียบร้อยเลย แล้วก็ปล่อยเทคเป็นหัวเรื่อง
อืม
แล้วก็นี่คือเป็นคำขยายความ
อืม
เราก็ทำทีละหน้าทีละหน้าไปเลย
ก็เท่ากับว่าอย่างเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องการล้างเห็ดก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วคุณขาวก็เขียนไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือเอารูปประกอบอย่างไรก็คือเป็นการดีไซน์ที่
ครับ ใช่
อย่างคนอย่างเป็น food stylist เนี่ยลงไปดูถึงขั้นที่ว่าการจัดองค์ประกอบของเห็ดของภาพของภาชนะของสีต่างๆด้วย
กำกับภาพ ใช่ใช่คือจริงๆแล้วอย่างผมเนี่ยคือโตมาจากการเป็น
อืม
food stylist ก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันพัฒนามาเป็นคือที่ karbstudio คือเป็นบริษัทที่รับสร้างภาพลักษณ์และ branding ให้กับธุรกิจอาหาร
อืม
คือมองภาพกว้างแล้ว
อืม
เพราะว่าคือ food stylist มันเป็นหน่วยงานที่ย่อยแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเรารู้สึกว่าสินค้าที่เป็นอาหารในเมืองไทยถ้าจะก้าว ไปสู่สากลได้รับการยอมรับเนี่ยหนึ่งคืออาหารสวย แล้วก็อาหารจะต้องสวยอยู่ทุกๆอย่างที่ไปกระทบ ยกตัวอย่างเมื่อกี้เราพูดเรื่องบรรจุภัณฑ์
อืม
อาหารก็ไปอยู่บนกล่องถูกไหม
ครับ
แล้วก็บางทีบริษัทเขาก็จะมีเขาเรียกว่าหนังสือ Company Profile
อืม
เวลาเขาไปขายของให้กับลูกค้าเขาก็ต้องมีคู่มือในการขาย
อืม
ฉะนั้น เอ๊ะอะไรจะสวยเขาก็ต้องพยายาม layout ให้มันดูสวยงาม
อืม
หรือไม่ก็รูปอาหารนะครับ บางทีก็ไปอยู่บน inkjet บนทางด่วน บนตึก
อืม
บนรถที่กำลังวิ่ง บนเว็บไซต์
อืม
หรือบนเอกสารโบรชัวร์แจกฟรี
ครับ
เหล่านี้คือรูปอาหารมันสามารถเดินทางได้ไปทุกอย่าง ฉะนั้นหน้าที่ของผมคือจะต้องคล้ายๆว่าเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ มององค์ประกอบรวมให้ออก
ก็คือเป็นการดึงตัวตนของอาหารตัวนั้นออกมาให้ได้
ถูกครับใช่ใช่
อืม ครับขณะเดียวกันไม่เพียงแต่ตอนนี้เท่านั้นเห็นว่ามีเรื่องเบเกอรี่กาแฟซึ่งขณะนี้กำลังเป็นที่นิยม
อืม
คุณขาบก็ทำออกมาเช่นกัน
ครับอย่างยกตัวอย่างนะครับเรากำลังพูดเรื่องกาแฟและเบเกอรี่นะครับคือตัวแทนของกาแฟคุณธนาก็คงทราบว่ามันจะเป็น
อืม
สีกาแฟนะครับจะออกเป็นสีน้ำตาล
อืม
อย่างเมื่อผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับน้ำตาลคู่กับฟ้าเห็นไหม
ครับ
ก็เป็นการจับคู่สีกันมาแล้วทุกอย่างนะครับ
อ๋อ
สีน้ำตาลไปดูที่เมนูนะครับ นะฮะเห็นไหมครับน้ำตาลสีมันจะทึมๆอยู่เพราะนี่คือสีของกาแฟ
ครับ อืม
นะครับเพื่อทำให้กาแฟดูมีพลังมีมนตรา
ครับ
นี่ครับ
อืม
เนี่ยสีมันจะนิ่งดูแล้วมันจะคลาสสิกมันจะโก้เรียบทีนี้เขาบอกว่าเล่มนี้มันมีเบเกอรี่ด้วยเห็นไหม
อืม ครับ
มันมา เมื่อกี้น้ำตาลคู่กับฟ้าแล้ว
ครับ
ทุกอย่างมันจะเป็นฟ้าหมดเลยครับวิธีการคิดจะเป็นฟ้าหมดเลยพอมาเป็นเบเกอรี่นะครับมันก็จะมีความหวานเริ่มมีสีเข้ามาแล้วอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังเห็นบอกว่าสีเหลืองเห็นไหมครับสีเหลืองคู่กับสีม่วงเรา
เออ อืม โอ้แสดงว่าแม้แต่รูปนางแบบที่มาถ่ายคุณขาก็ต้องเลือกเสื้อให้เขาใส่ด้วย
ถูกต้องเราดูองค์ประกอบทุกอย่างเลยครับ
อา
ทุกอย่างเลย
อืมเอาอย่างเช่นหน้านี้ที่
นั่นแหละครับ
มีพายแล้วก็มีอะไรสีม่วงๆในโหลก็จัดมาเช่นกัน
ถูกคือเราก็ดูองค์ประกอบทุกอย่างเลย
อืม อย่างเช่นว่าหน้านี้ส้มหน้านี้ก็เป็นม่วง
ครับคือวิธีการ layout ของผมนะครับผมจะมีวิธีการ layout คือว่าในการทำตัว artwork ของหนังสือทุกหน้าผมจะลงไปที่ตัวของวัตถุดิบสีของอาหารก่อนอันนี้คือวิธีคิดที่เป็น
อืม
food stylist เพราะว่าเราอยากให้อาหารสวยก่อน
ครับ
นั่นก็แปลว่าอาหารมีสีอะไรผมก็จะเริ่มวิธีการเอาตัวสีมาแปะใส่เลยว่าหน้านี้นะสีนี้มันจะโผล่แล้วรูปที่มาเป็น
อ๋อ
two-tone จะเป็นสีอะไร
อะฮะ
มันก็จะกระทบไป two-tone เสร็จแล้วก็กระทบไปเรื่องของการปล่อยเทคหรืออะไรก็ตามนี่คือเป็นวิธีที่ทำให้ของสวยก่อนแล้วเรื่องของเนื้อหาก็เป็นตัวประกอบนั่นคือเป็นวิธีการคิดฉะนั้นหนังสือเล่มนี้มันจะแบบสวยแบบเบ็ดเสร็จเลยครับ
อืม อืมครับ
นะฮะ
วิธีการเหล่านี้ได้มาจากการเรียนการสอนในที่ไหนหรือว่าเป็นประสบการณ์ครับ
เบื้องต้นเลยนะครับอันดับแรกต้องขอบคุณครูโต หม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเป็น
หม่อมหลวงจิราธร
food stylist ณวันนี้ที่มีชื่อเสียงนะครับ วันแรก ผมบอกครูโตว่าผมอยากเป็น food stylist แล้วครูโตก็บอกผมว่าโอเคครูโตจะให้ผมเป็นผู้ช่วยแล้วผมก็ตามครูโตไปช่วยงานในหลายที่
อืม
ครูโตไม่เคยสอนเรื่องทฤษฎีแต่ครูโตเนี่ย สอนเรื่องของการใช้ชีวิตหรือรสนิยมฉะนั้นเวลาดูอะไรครูโตก็จะให้เราแบบทำเลย
อืม
แล้วก็ถ้าผิดหรืออะไรก็จะบอกว่า คราวต่อไปต้องทำอย่างนี้คืออธิบายด้วยการให้ปฏิบัติอันนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมได้จากการที่ลงมือทำจริงๆ
อืม อืม ครับ
นะครับและอันที่สองคือผมเป็นคนที่เดินทางบ่อยแล้วก็ชอบเข้าร้าน
อืม
magazine หนังสืออาหารฝรั่ง
อืม
เวลาผมดูหนังสืออาหารฝรั่งผมปกติคนอ่านหนังสือเขาจะอ่านเนื้อหาคืออะไรนะ
อืม
ผมจะไม่ใช่
ดูรูป
ผมจะดูรูป ดูรูปว่ารูปนี้ จับผิดนะครับรูปนี้คู่กับรูปนี้รูปนี้ไม่คู่กับรูปนี้เพราะอะไร
อืม
ดูแล้วก็จับผิดจับผิดจับผิด
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาอ่านเนื้อหาผมจะเป็นวิธีการมองอีกภาพอาหารสวยก่อน
อืม ครับอืมก็คือเป็นการสั่งสมประสบการณ์ด้วยแต่ว่าคุณขาวเองก็มีความเชี่ยวชาญด้านอาหารแล้วถ่ายการถ่ายรูปล่ะครับ
อ่า ใช่ใช่ ครับก็ถ่ายรูปก็คือเวลาเราทำหนังสือนะครับคือในการทำหนังสือให้สวยเนี่ย เวลาเราดูอาหารเนี่ย อาหารมันจะมีมุมเดียวนะที่สวย
อืม
ฉะนั้น บางทีช่างภาพเราทำงานกับช่างภาพเนี่ยเราได้ช่างภาพที่ไม่รู้ใจเนี่ยสิ่งที่เราทำมาเป็น food stylist อะไรก็ตามนะเอาอาหารใส่จานสุดท้ายเนี่ยตายตอนจบ
ก็คือมันถ่ายทอดออกมาอย่างที่เราทำไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ฉะนั้นเวลาผมทำงานกับช่างภาพนะครับ ผมจะมีช่างภาพที่รู้ใจ คือผมทำอาหารใส่จานเสร็จแล้วเนี่ย อาหารที่อยู่ในจานสวยนะครับ บางทีไม่สวยครับคุณธีรัตน์อาหารที่สวยคือจะต้องเป็นอาหารที่สวยผ่านเลนเท่านั้น
อืม
ผมต้องมองอาหารสวยผ่านเลน ไม่ใช่อาหารสวยบนตาที่อยู่กับจาน อันนี้ผิด
อืมเพราะเรากำลังจะสื่อสารกับคนจำนวนมากในการที่จะผลิตสิ่งพิมพ์หรือว่าผลิตสื่อต่างๆออกมาดังนั้นการที่ทั้งแสงทั้งองค์ประกอบจะมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง
อ่า ถูกต้องถูกต้อง ครับ
อืม
จำเป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอหลังจากที่เราได้รูปเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเลยว่ารูปหน้านี้เราควรจะปูเต็มหน้าไหมถ้าเราปู